มาดูโจทย์แบบ matching ข้อมูลกันบ้างนะครับ ในที่นี้จะใช้ VLOOKUP เป็นตัวเฉลยนะครับ โจทย์บอกว่าให้เขียนสูตรที่คอลัมน์ C นะครับ ให้หาว่ามีรหัสใดในของโค้ดหนึ่งนี้นะทั้งหมดนี้นะ รหัสใดที่ซ้ำกับรหัสในโค้ดสองบ้างนะครับ ค่าใดที่ค้นไม่เจอนะครับหรือไม่ตรงกันให้แสดงเป็น not found ครับ คือต้องการแบบนี้นะคือต้องการว่า ถ้าตัวนี้ไม่มีนะไม่ตรงกันในกับโค้ดสองให้ขึ้นว่า not found ถ้ามีก็ดึงดึงมาแสดงอย่างนี้นะครับโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้ก็ใช้ VLOOKUP เป็นตัวช่วยในการ matching นะครับลองดูแบบนี้เนาะ VLOOKUP นะก็คือไปที่ตรงนี้ก่อน บี หก นะครับ ไปที่โค้ดหนึ่งก่อน คอมมาแล้วก็ไปที่ ตรงนี้ไปครอบชุดของโค้ดสองทั้งหมดนะครับ ครอบไว้นะครับ เอฟ หก ถึง เอฟ สามสิบห้า กด เอฟ สี่ ล็อกไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้มันซ้ำนั่นเองครับ เราล็อกมันไว้นะ เพราะว่าเราจะใช้มันซ้ำนะครับ ตรงนี้ก็ตรง เอฟ สี่ นี่นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้กด เอฟ สี่ เราคอมมาไปก่อนก็ได้นะคอมมาหนึ่งเพราะว่ามีคอลัมน์เดียวนะคอมมาศูนย์กด เอฟ สอง ขึ้นมาแก้นะครับ ตรงนี้ เลื่อน cursor มาบริเวณนี้นะบริเวณนี้ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะ คลิกตรงนี้ก็ได้ กด เอฟ สี่ ล็อกไว้นะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ลอง copy ลงไปดูก่อนนะครับ แล้วก็จะพบว่าเป็นแบบนี้ ตัวที่เจอก็จะดึงมานะครับ ตัวที่ไม่เจอก็จะขึ้น เอ็น เอ เพราะเป็นค่า error นั่นเองครับ การจะบังคับให้เป็น not found หรือเป็นอะไรก็ได้ ที่บอกว่าถ้าไม่เจอให้เป็น not found ตั้งแต่ Excel สองพันเจ็ด ขึ้นไปนะครับ มีฟังก์ชันหนึ่งครับ คือฟังก์ชัน if error อันนี้สามารถเอามาช่วยบังคับ ค่า error error ทุกกรณีนะครับ ท่านก็เอา cursor วางตรงนี้นะครับ กด เอฟ สอง ขึ้นมาแก้ แล้วไปตรงข้างหน้าตัว v นะครับ key if if e r o r if error วงเล็บเปิดนะครับ key if error เข้าไป ไปบังคับข้างหลังนี้นะครับ ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ เราต้องการบังคับเป็นตัวหนังสือหรือ character นั่นเองก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูไปด้วยนะครับ เครื่องหมายคำพูดนะใส่ว่าถ้าไม่เจอนะครับ ให้ขึ้นว่า not found อะไรอย่างนี้ไม่เจอแล้ว enter แล้ว copy ลงมา สิ่งที่ต้องการก็จะเป็นประมาณนี้ สูตรก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาสูตรออกมาให้ดูนะ สูตรตรงนี้ก็จะออกมาได้เป็นประมาณนี้ VLOOKUP ไม่ได้อธิบายละเอียดนะไปดูใน วิดีโอ เก่าๆที่อัดไว้ให้นะหรือว่า search จาก YouTube นี้ก็ได้นะครับ search Big Cat เก้า แล้วก็เคาะ Space Bar แล้วคีย์ VLOOKUP เข้าไปนะครับ เวลาไป search ใน YouTube ท่าน search แบบนี้ก็ได้นะครับ Big Cat แล้วก็เลขเก้าแล้วเคาะ VLOOKUP แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เจอแล้วนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ VLOOKUP ในนี้ไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับ ท่านลองไปค้นดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ